สนับสนุนโดย Toyota Yaris
แบรนด์จะทำ พี อาร์ อย่างไรให้สื่อโดยเฉพาะ magazine อยากจะลงสินค้าของคุณ อะไรข่าวประเภทไหนจาก พี อาร์ ประเภทไหนวิธีการทำ พี อาร์ ประเภทไหนที่เราให้ความสนใจและนำมันลง มาอยู่ใน magazine ของเราถ้าของดีแล้วแต่ทำ พี อาร์ ไม่ดี คนไม่รู้จักหรือคนไม่เข้าใจผิด มันก็ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าเราทำ พี อาร์ ด้วยตัวเองอะไรที่มันทำให้เราประสบความสำเร็จอะไรที่มันจะ work พี่ว่ามันต้องเป็นการเรียนรู้ ธรรมชาติของสินค้าเรา คุณรู้หรือยังว่าสินค้าคุณมันพูดคุยกับคนแบบไหน target แบบไหน คุณจะเอา product ของคุณอะไปลงใน magazine คุณก็ต้องรู้ว่าคุณคุณกำลังจะพาสิ่งของของคุณไปหาคนแบบไหน คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลา write ซี ดี เขียนข่าวส่งข่าวไป สิ้นเปลืองกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้ลงหรอก ของของคุณดี คุณทำคอนเทนต์มี material ดีพร้อมทุกอย่าง อยากให้คุณทำ พี อาร์ ให้ดีด้วย
สิ่งที่เราพูดถึงกันวันนี้นะคะก็คือทำอย่างไรให้การ พี อาร์ หรือการประชาสัมพันธ์ของแบรนด์เนี่ยได้ผลสูงสุดคอนเทนต์ของคอลเลกชันหรือว่าคอนเทนต์ของตัว Product เราเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องคิดมันขึ้นมาเพื่อที่จะบอกกล่าวต่อไป เราอยากที่จะลง พี อาร์ หรือเราอยากจะได้สื่อเล่มไหนเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือต้องศึกษาสื่อแต่ละเล่มเลยว่าเช่นเล่มนี้เอ๊ะเขาปิดเล่มช่วง week ที่สี่ ของเดือน หรือเล่มนี้เขาปิด week ที่หนึ่งของเดือน คือแต่ละแต่ละเล่มเนี่ยเขาจะมีเวลา deadline ไม่ตรงกัน ถามว่าคอนเทนต์ดีไหมดี เนื้อหาที่เราพร้อมจะลงเราอยากลงให้
รูปสวยทุกอย่างดีหมด
ทุกอย่างพร้อมแต่คุณมา
too late ทำไม่ได้
ในเวลาที่ผิดก็นั่นก็คือการ
อืม
พี อาร์ เรียกว่าเป็นการทำ พี อาร์ ที่ไม่ได้ผลเหมือนกัน สิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือ network ที่เราจะสามารถสื่อสารสิ่งเหล่านั้นที่เราที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยออกไปได้ยังไง พอเขารู้ตรงจุดนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการที่เขาจะสามารถเข้าไปถึงจุดที่เขาวางไว้ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น
ดีไซเนอร์เนี่ยเขาก็จะโฟกัสกับแบบเสื้อผ้าความสวยความงามอะไรของเขาคอลเลกชันของเขาแล้วก็มาตกม้าตายตรง พี อาร์ พอดีตลอดเป็นจุดเล็กๆที่แบบเขาพลาดกันง่ายมากมันสำคัญมากพอๆกับ ความสวยงามของคอลเลกชันหรือเสื้อผ้าที่เขาออกแบบแบรนด์ทั้งหมดเนี่ยน้องๆเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะทำ พี อาร์ ได้ดีพอสมควรนะแต่ว่าก็ยังยังต้องยังต้อง push อีกเยอะแล้วก็ยังต้องดูเขาเรียกว่าอะไรค่อยๆค่อยๆปรับพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
ถ้าเกิดเครื่องประดับของเราไม่ใช่แนวที่เป็นลักษณะตามแฟชั่นตาม season นะคะ คือพูดง่ายเป็น timeless นะคะ เราควรจะ วาง position ยังไงให้ match กับ magazine หรือว่า season ที่จะเอาไป mix กับเสื้อผ้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่นำไปถ่าย
ก็อย่างที่บอกว่าศึกษา nature ของสื่อแต่ละสื่อว่าว่าเขาลงเมื่อไหร่แล้วเขา launch หนังสือเขาต้อง prepare ล่วงหน้าเท่าไหร่แล้วเราก็เอามาให้สื่อดู
คือสื่ออะ
ส่งมาให้สื่อ
ความเป็นข่าวเนี่ยคือความใหม่ เพราะฉะนั้นอะไรที่ลงไปแล้วเราอาจจะไม่ลงอีก หนูก็ต้องเอาของชิ้นใหม่มานำเสนอ อาจจะกักไว้ก็ได้ อย่าให้ขาดมาเรื่อยๆ
หลังจากนั้นเราก็มีการเสริมเรื่อง branding จากคุณโจโฟรูมส์นะครับ
เรื่อง storytelling เรื่องจุดยืนเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้ตัวเราแตกต่าง ฉะนั้นเนี่ย branding เนี่ยมันเป็นเหมือนสิ่งที่ควรจะต้องพิจารณาต้นๆเลย ก่อนที่จะทำอะไรลงไป เพราะ branding มันเป็นตัวสะท้อนความเชื่อการออกแบบ ถ้าเรามีจุดยืนที่ชัดเจนเนี่ย branding เนี่ยมันจะเป็นตัวเลนส์ตัวหนึ่งที่ทำให้เลือกว่าอันนี้ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ย long term เนี่ยแตกต่างกว่าคู่แข่งครับ แต่แบรนด์เนี่ยวันนี้ไม่ได้ทำแค่สร้างความจดจำแต่แบรนด์เนี่ยสร้าง association ที่สำคัญเนี่ยแบรนด์ต้องเกี่ยวข้องกับ target นะครับผมว่าต้องหาตัวเองให้เจอ แล้วก็อย่าเป็นทุกอย่างนะเพราะคนจะจำเราไม่ได้เลย เป็นสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็แตกอันนั้นออกไปครับ
ผลงานของคุณก้อยเองเนี่ยก็ยังเป็น ผลงานด้านการออกแบบที่เรียกว่ามีความชัดเจนในตัวตน identity ของแบรนด์มาก ซึ่งวันนี้ทอนดีใจครับผมที่ได้เจอคุณก้อย
เหมือนความเป็นจริงในการทำแบรนด์เนี่ยค่ะ ต้องทำอะไรไม่ใช่ว่าแบบเราสักแต่แบบทำแฟชั่นทำเสื้อผ้าแต่ว่าไม่ได้คิดถึงจุดนี้เลย
เราไม่รู้วิธีที่จะเข้าไปหาสื่อ แล้ววันนี้พี่ๆก็มาให้ความรู้ว่าจะเข้าไปหาสื่อยังไงที่จะมีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำให้เขารับเราไปพิจารณาค่ะ
เรื่องของการทำ retail business ก็จริงๆแล้วก็เป็นมุมมองของคนที่เอาเราไปขายอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นเขาก็จะมีมุมมองของแต่ละมุมมอง ซึ่ง ถ้าดีไซเนอร์ออกแบบอย่างเดียวจะไม่มีทางเห็นมุมมองตรงจุดนี้
โจทย์คันนี้เป็นการแข่งขัน ซึ่งทำให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของ ad หนึ่งหน้าในนิตยสาร Vogue เดือนตุลาคมนะครับ ทุกคนจะต้องมี Creative Concept รูปลักษณ์แบบไหนที่แบรนด์อยากจะให้ออกมานะฮะ budget และ detail ของ Production ทำ Presentation มาให้ทางคณะกรรมการ ทำมา สาม อัน Finalize แล้วเนี่ย กรรมการก็จะมา judge อีกที พอเลือกมาแล้วเนี่ยจะทำ Production จริงให้ในขอบเขตที่เรากำหนดไว้นะครับ และสำหรับบททดสอบนี้คุณโจมีคำแนะนำอะไรบ้างครับ
บททดสอบนี้นะครับพูดถึงชิ้นงานโฆษณาพูดถึงคอนเซปต์ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องปลายทางเป็นช่องเล็กๆที่ผู้บริโภคจะรู้จักแบรนด์เราความคิดเราความตั้งใจเราทั้งหมดฉะนั้นเนี่ยคิดดีๆหนึ่ง message อะไรที่เราอยากจะพูด สอง target อะไรที่เราอยากจะพูดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดความเชื่ออะไรของแบรนด์เราที่อยากจะพูด
ก็จริงๆแล้วรู้สึกสนุกรู้สึกน่าทำเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ตัว advertising campaign พวกนี้ฮะมันเป็น element หลักเลยที่ทุกแบรนด์คงต้องทุกแบรนด์ต้องมีคงต้องคิดไว้ อันนี้คือจะเป็น challenge หนึ่งซึ่งอยากทำอยู่แล้ว
น่าสนใจครับ เขาให้เราโอกาสได้เรามารู้จักกับ ตัวแบรนด์ของเราอีกทีหนึ่งว่า คิดดีๆว่าเราคือใครเราเป็นอะไรเราทำเพื่อเสิร์ฟใคร ครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะมาทำความเข้าใจกับตัวเราเองอีกรอบครับ
ก็มีคิดเอาไว้บ้างว่าเออแบบคือเหมือนธีมมันจะเป็นเหมือนเป็น medieval คือเหมือนเป็นยุคมืดยุคตามแบบคือ inspiration มาจากตอนที่ไปเที่ยวอิตาลีอะไรเงี้ย
โครงการ Who's Next ครั้งนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ดีในการ พัฒนาตัวเองค่ะ ถือว่าเราทำเต็มที่ในทุกๆ process ที่เราได้รับโจทย์มอบหมายมาค่ะ
ถ้าไม่รื้อเสื้อไม่รื้อแบบเพราะมันเป็นเสื้อของเราแบบของเรา ก็ต้องคิดคอนเซปต์นี้ใหม่